ค่ะสำหรับการสื่อสารของชแรมในแบบที่ 4 นะคะ จะเป็นคนสองคนสื่อสารกันโดยเป็นทั้งผู้เข้ารหัส ผู้ถอดรหัสและผู้ตีความค่ะ โดยทั้งสองคนนี้ก็จะใช้สารเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างกันค่ะ โดยการสื่อสารนี้จะสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันเป็นการทั่วไป ซึ่งหากคุณอยากเห็นภาพชัดกว่านี้ก็เชิญดูละครของเราก่อนได้นะคะ ไปค่ะ
สำหรับวันนี้นักศึกษามีอะไรจะถามอาจารย์ไหมคะ อาทิตย์หน้าอาจารย์ติดประชุม อาจารย์ยกคลาสนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ
เฮ้ยเขายกคลาส
ยกคลาส
ใช่
เฮ้ยแกก็ยกคลาสยกคลาส ไปเที่ยวไหมไป
ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนดีขนมมะ
แต่ตอนนี้กินข้าวก่อนหิว
กินข้าวก่อน ไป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  ยกคลาสเว้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าเป็นยังไงบ้างลูก
อาทิตย์นี้อาจารย์ยกคลาสเดี๋ยวหนูว่าหนูจะกลับบ้านไปหาแม่
อ๋อจริงไหมอะ ได้กลับบ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะอันนี้ไม่ได้กลับมานานแล้ว
กลับมาได้เลยเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวเผื่อไว้ให้
ค่ะ ทำรอไว้ด้วยเดี๋ยวหนูไปแป๊บเดียวเดี๋ยวถึง2 นาที เออไม่ใช่ <laughs> ค่ะ
ได้จ้ะลูก
ค่ะเดี๋ยวหนูไปคิดถึงแม่นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าแม่คิดถึงลูกนะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไอ้มันอยู่นี่ไปเนี่ยเที่ยวไหนดีอะ ขนม มันมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง
อุ้ยมีทะเลไง พูลวิลล่า
เฮ้ยพิมพ์ไปเปล่า
ไปไหม
จะได้หารค่าห้องกันนะ ไปไหม
ไปไหน
พูลวิลล่า
ทะเลจะได้หารค่าห้อง
อ๋อ คงไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ต้องกลับบ้านไปหาแม่อ่ะ ไม่ได้กลับ
เราไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ แม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่าเราไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว
ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าก็ได้ อาทิตย์หน้าเอาให้ฟิล์มว่างเราจะไปด้วยกัน
โอเค เออ ขนมเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เออเธอต้องไปด้วย รอให้ว่างก่อน
ไปหลายๆคนมันจะได้สนุกไง
ไว้อาทิตย์หน้านะ
ใช่
โอเคไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะ
โอเค
โอเค ดิวบ๊ายบาย